ตลอดชีวิต
อืม วันนี้ฉันสัมภาษณ์งานฉลุยแล้ว พรุ่งนี้ก็ทำงานอย่างเป็นทางการ แต่ฉันไม่คุยกับพี่แล้วนะ วันนี้สวมรองเท้าส้นสูงมาทั้งวันเลย เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอะรู้สึกเหมือนกับก้าวเท้าแทบไม่ออกเลยอะ เฮ้ยทำไมไฟเสียอีกแล้วนะ เนะเอ้ยเนี่ย อ้า โอ๊ยเท้าฉันโอ๊ยเท้าฉัน โอ๊ย ไม่เป็นไรพี่ ทำไมไฟประตูหน้าเสียอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรฉันจะขึ้นไปแล้ว ผิดที่ไฟเสียเนี่ยกลางคืนมองทางไม่ชัดเลย
一瞬即逝的梦，
ผมรู้ดี
结在
ก่อนจะรู้จักผม เธอก็แข็งแกร่งจนไม่ต้องการคนช่วยแล้ว
夜空，
แต่ผมก็ยังคิดว่า
云落在
จะมีโอกาสได้ดูแลเธออยู่ข้างหลัง
多想你会
หวังว่า
懂，眼泪是
จะยังมีโอกาสอีก
来不及的重逢。Love you, go go，星空模糊了眼眸。Love you, go go，是我的心会很痛，每秒钟我画着记忆在星空，那眼泪你会懂。心颤抖的跳动，会因你而痛。没说的话放在心中，我捧着
ไอ้ฉิง
遥远的
ฉันทำได้แค่นี้
不羁的
อย่างน้อยหวังว่า พวกมันจะอยู่เป็น
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱情。